หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ สกาวาทีถามว่า สุขเวทนานับเข้าได้ในขันธ์ไหน ปรวาทีตอบว่า นับเข้าได้ในเวทนาขันธ์ สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าสุขเวทนานับเข้าได้ในเวทนาขันธ์ ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า สุขเวทนาท่านสงเคราะห์เข้าไว้ด้วยเวทนาขันธ์ ปรวาทีถามว่า ทุกขเวทนาละถึง อทุกขมสุขเวทนา นับเข้าได้ในขันธ์ไหน สกาวาทีถามว่า นับเข้าได้ในเวทนาขันธ์ ปรวาทีกล่าวว่า หากว่า อทุกขมสุขเวทนา นับเข้าได้ในเวทนาขันธ์ ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า อทุกขมสุขเวทนา ท่านสงเคราะห์เข้าไว้ด้วยเวทนาขันธ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด สกาวาทีถามว่า สัญญาอันเกิดแต่จักขุสัมผัส นับเข้าได้ในขันธ์ไหน ปรวาทีตอบว่า นับเข้าได้ในสัญญาขันธ์ สกาวาทีกล่าวว่า หากว่า สัญญาอันเกิดแต่จักขุสัมผัส นับเข้าได้ในสัญญาขันธ์ ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า สัญญาอันเกิดแต่จักขุสัมผัส ท่านสงเคราะห์เข้าไว้ด้วยสัญญาขันธ์ ปรวาทีถามว่า สัญญาอันเกิดแต่โสตสัมผัส ละถึง สัญญาอันเกิดแต่มโนสัมผัส นับเข้าได้ในขันธ์ไหน สกาวาทีตอบว่า นับเข้าได้ในสัญญาขันธ์ ปรวาทีกล่าวว่า หากว่า สัญญาอันเกิดแต่มโนสัมผัส นับเข้าได้ในสัญญาขันธ์ ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า สัญญาอันเกิดแต่มโนสัมผัส ท่านสงเคราะห์เข้าไว้ด้วยสัญญาขันธ์